สวัสดีค่ะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น ไปในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล พระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร และพระราชปนัดดา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสิ้นชีพิตาไสยเมื่อวันที่ 1 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 สิริชันษา 85 ปี ณ เมรุหลวง หน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส กรุงเทพมหานคร หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทีคำพร ประสูติแต่สมเชื้อมุกสิกบุตร และเป็นพระราชวงศ์ที่เสด็จแทนพระองค์ในพระราชพิธีสำคัญอยู่บ่อยครั้ง ประสูติเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2479 มีพี่น้องต่างพระบิดา2 คน และต่างมารดาอีก 6 คน หม่อมเจ้ามงคลเฉลิม เสกสมรสกับหม่อมบงกชปรียายุคนณอยุธยา นามเดิมเบ็ตตี้คอนสตีน มีโอรสและธิดา3 คน คือ 1. หม่อมราชวงศ์ศรีเฉลิมกาญจนภู ผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา สมรสกับวรุณกาญจนภู ผู้บริหารระดับสูง ธนาคารทหารไทยจำกัด มหาชน มีบุตร2 คน 2. หม่อมราชวงศ์อุรรัตนายุคน และ 3. พระราชวชิราภินันท์ หม่อมราชวงศ์นันทวัฒน์ ชัยวัฒโน